เฮ้ยพี่นพ iPhone ใหม่สีประสงค์เหรอ
iPhone 17 Pro Max
มันจะไปสู้ S25 Ultra ของผมได้ยังไง
นี่อะไรอ่ะทีม Android
Android แล้วไงดีกว่าพี่ต้องเยอะ
อ่ะคุณเอาอะไรมาขิง
อ่ะเรื่องกล้องก่อนเลย
48 ล้านพิกเซล 3 ตัวดูโอ้ย
ผม 200 ล้าน
อันนี้ซูม8เท่า
8เท่าปลอม
ปลอมอะไร Apple ก็บอก 8 ก็ 8 ดิ
โอ้ไม่ชัดเลยพี่ซูมได้แหละ
เอาไกลสุดย่ะ
เออ
40
40โอ้ได้น้อยยังอ่ะผมได้100 เท่า
เอาไปทำอะไรเยอะแยะ เรา 40 ก็พอแล้ว
เอา ต่อไป body นี่เป็นไง body อะไรเนี่ยโห
อลูมิเนียม
ยุบง่ายดิ
อันนี้คุณใช้อะไร
ไทเทเนียมนี่
โอ้ยร้อนเปล่า
ไม่ร้อนเพราะมี vapor chamber แข็งแรงแถมตกแล้วก็ไม่แตก
เอาตกดิ
แพงอ่ะมา AI ดีกว่าเนี่ยพี่มีอะไร
Apple Intelligence สุดล้ำ
ใช้ได้แล้วเหรอ
เฮ้ย
<laughs> ผมนี่มี Gemini AI ในเครื่องนี่ลบโต๊ะปิงปองลบโคตรเนียนลบยันเงา
อ้าวพี่ลบได้เหมือนกัน
เงายังอยู่เลยผมไม่ค่อยเนียนนะเอาจริงอะ
นิดเดียว
อ่ะแล้วนี่ AI สรุปข้อความผมของพี่นี่ได้แต่ภาษาอังกฤษ
คือกำลังจะสรุปให้ดูเลยอ่ะ
มันได้แต่ภาษาอังกฤษไงของผมภาษาไทย
พอดีพี่อินเตอร์อ่ะ
โอ้โหคนไทยใช้เรื่องแบตเตอรี่ไหม
เอาแบตรอบนี้พี่อึด
มันจะอึดสักแค่ไหนกันเชียว
เอาก็ใช้ทั้งวันพอ
ผมก็พอแบต 5,000 มิลลิแอม
อ่ะงั้นผ่านไปเอาที่ชาร์จเปล่ารอบนี้พี่อัปเกรด40 วัตต์
เอ้ยผม45 วัตต์ตั้งนานแล้ว
ไร้สายพี่25 วัตต์ยี่ทู
เอ้ยผมก็เหมือนกันแถมมี power share ด้วย
เดี๋ยวก็แบตหมดชาร์จให้คนอื่นอ่ะ
ขอเรียกว่ามีน้ำใจอันนี้ท่าไม้ตายเลย ปากกาเป็นไงอึ้งดีเอามาจดงานใช้วาดรูประบายสีได้หมดเลยมีบ้า
ไม่มีอ่ะ
ผมคือ S25 Ultra